สวัสดีครับผู้ติดตามช่อง YouTube bigglive นะครับ วันนี้เราจะมารีวิวกับ iQOO Neo 10 นั่นเองครับ มือถือตัวหนึ่งที่เรียกได้ว่าเล่นเกมได้ดี และมีประสิทธิภาพมากครับ ตัวนี้นะครับก็ต้องบอกไปเลยนะครับว่าเป็นมือถือที่ได้สเปค อาจจะไม่ได้ตัวท็อปสุดแต่ราคาดีมากๆเลยทีเดียวครับ มาดูกันว่าคุณสมบัติต่างๆเหล่านี้ทำให้มือถือตัวนี้น่าใช้อย่างไร รับชมได้เลยครับ เอาละครับ ตอนนี้เราจะมาแกะกล่องกันกับ iQOO Neo 10 นะครับ ก็ข้างในกล่องนะครับ นอกจากตัวเครื่องสีส้มที่คุณจะได้เห็นไปนะครับ ก็จะมีอุปกรณ์ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวขอแยกออกมาเป็นชิ้นๆนะครับ ได้แก่1นะครับ เป็นคู่มือนะครับแบบนี้ 2นะครับ คือตัวเคสครับ เคสจะเป็นตัวเคสสีดำแบบนี้นั่นเองครับ แล้วก็ต่อมาครับ 3 ก็คือสาย USB นะครับ อันนี้เป็น Type C นะครับ ให้ดูแล้วกันนะ แบบนี้นะครับเป็น Type C นะครับ to Type C นะครับ เพราะเนื่องจากตัวของอะแดปเตอร์นะครับ เป็น 120 วัตต์นั่นเองครับ มันก็เลยจะทำให้ต้องเป็นแบบนี้นั่นเองครับ ต่อมานะครับ ข้างในของตัว สายจะมีเข็มจิ้มถาดใส่ซิมอยู่นะครับ และนี่แหละครับก็คืออุปกรณ์ข้างในกล่องทั้งหมดนะครับของตัว iQOO Neo 10 นั่นเองครับ สำหรับ Design ของ iQOO Neo 10 นะครับ ก็จะมาพร้อมกับ ขนาดหน้าจอที่ 6.78 นิ้วนะครับ AMOLED นะครับ แล้วก็มี refresh rate สูงสุดอยู่ที่ 144 นะครับ เรียกว่าหน้าจอค่อนข้างลื่นมากเลยทีเดียว นอกจากนี้นะครับ ในเรื่องของความสว่างนะครับทำได้อยู่ที่ 2,000 นิต ความละเอียดหน้าจอนะครับ 1260 คูณ 2,800 ถือว่าค่อนข้างสูงพอสมควรเลยทีเดียวครับ ทางด้านของกล้องหน้านะครับ ก็จะติดตั้งมาให้ทางด้านบน ความละเอียดนะครับอยู่ที่ 32 ล้านพิกเซลนะครับ แล้วก็รองรับการถ่าย 4K ด้วยเช่นเดียวกัน รอบตัวเครื่องนะครับ ในฝั่งนี้นะครับ ก็จะเป็นฝั่งซ้ายมือจะไม่มีอะไร แต่ว่าวัสดุของตัวนี้มันจะเป็นวัสดุที่ดีมากนะครับ ดูเป็นอลูมิเนียมเลย ด้านบนนะครับจะมีไมโครโฟนมาให้ แล้วก็จะมีลำโพงตัวเล็กมาให้อีก 1 จุดครับ ฝั่งขวามือจะมีปุ่มนะครับ เป็น power แล้วก็สามารถสั่งงาน Gemini ได้ แล้วก็จะเป็นปุ่มเพิ่มลดระดับเสียง capture หน้าจอก็คือตรงนี้บวกกับลดเสียง หรือว่าจะใช้การปัด 3 นิ้วก็ได้เช่นเดียวกันครับ ด้านล่างนะครับก็จะเป็นนี่ครับ เป็นช่องใส่ซิมการ์ดนะครับ แบบนี้ ซึ่งใครซื้อรุ่น 256 หรือ 512 ก็จะได้ถาดใส่ซิมแบบเดียวกันครับ มันจะใส่ได้ 1 และ 2 ซิมทางด้านล่างแบบนี้ และมีไมโครโฟนนะครับ USB-C แล้วก็ลำโพงตัวหลักมาให้ที่เสียงดังพอสมควร พลิกมาทางด้านหลังนะครับสำหรับที่เราได้รับมาเป็นสีส้มนะครับ ซึ่งมีความสวยงามแล้วก็มี texture ที่เรียกได้ว่าโอเคมากสำหรับสีส้มนี้ก็มีชื่อเก๋ๆนะครับ ก็แปะไว้ด้านข้างแล้วนะครับก็พูดผิดเหลือเกินนะครับสำหรับสีนี้ แต่ว่ามันจะมีการไล่เฉดนะครับ จากด้านล่างเนี่ยขึ้นไปทางด้านบนที่เรียกว่าสวยงาม แล้วก็มีลวดลายอยู่ตรงนี้ด้วยครับ สเปกกล้องนะครับ รุ่นนี้จะให้กล้องมาแค่ 2 ตัวเท่านั้นนะครับ ก็คือกล้องตัวหลักครับ ความละเอียดนะครับอยู่ที่ 50 ล้านพิกเซลนะครับ f 1.8 PDF นะครับ แล้วก็มีระบบ OIS มาให้ กล้องที่ 2 นะครับ เป็นในมุมกว้างครับ แล้วก็รองรับการถ่ายวิดีโอครับ 4K 30 60 นะครับ แล้วก็มี slow motion time lapse LED flash มาให้ด้วยครับ น้ำหนักของตัวเครื่องนะครับอยู่ที่ 206 กรัมนะครับ กันน้ำได้ระดับหนึ่งนะครับแต่อาจจะไม่ได้กันเยอะขนาดนั้น IP65 ครับ แล้วก็ยังสามารถที่จะทนต่อการตกอะไรพวกนี้ได้ระดับหนึ่งถือว่าค่อนข้างโอเคนะครับสำหรับมือถือแบบนี้นะฮะ แน่นอนว่าสายเกมเขาก็ไม่ได้เอาไปบุกป่าฝ่าดงในขณะนั้น แต่ก็เพียงพอต่อการใช้งานแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูเกี่ยวกับในเรื่องของตัวเครื่องนะครับ เกี่ยวกับระบบเสียงกันว่าเป็นอย่างไรกันครับ สำหรับระบบปฏิบัติการนะครับมาพร้อมกับ FunTouch OS เวอร์ชัน15 ครับ แล้วก็เป็น Android 15 อัปเกรดได้ยาวๆนะครับสำหรับมือถือตัวนี้ รองรับนะครับ พูดเลยว่ามันครบมาก ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของฟังก์ชันในการสั่งงาน Notification และก็รวมถึงแอปพลิเคชันที่ติดตั้งมาให้ตอนเบื้องต้นนะครับ มีฟังก์ชัน AI ระดับหนึ่งนะครับ แล้วก็สามารถที่จะสั่งงาน เช่น Circle to Search นะครับ ก็สามารถที่จะกดสั่งได้นะครับแบบนี้ หรือว่าจะเป็นการกดสั่งงาน Gemini นะครับ ก็สามารถที่จะทำได้เช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็สำคัญนะครับ ฟังก์ชันของตัวนี้ยังมี Smart Remote ด้วย มี iQOO ที่เป็นระบบคลาวด์สำรองข้อมูลนะครับ มีมาให้ รีโมทหลายคนสงสัยว่ารอบตัวเครื่องเมื่อกี้นี้มันไม่มีตัวของอินฟราเรดเลย แล้วมันใช้ตรงไหนนะครับ คือมันใช้กล้องเนี่ยนะครับในการยิงรีโมท ซึ่งข้อดีก็คือมันเหมือนกับเราถือเงี้ยแล้วก็ยิงไปเลยมันง่ายกว่าแน่นอนครับ ก็จะเป็นในลักษณะแบบนี้นะฮะฟีเจอร์สามารถไปดูได้จากทางด้านบน ผมได้ทำสรุปเอาไว้แล้วครับ ส่วนเรื่องของกล้องนะครับ ก็คือมันจะมีเลนส์มุมกว้างมาให้รองรับนะครับ ภาพนิ่งซูมได้ 10 เท่า วิดีโอนะครับซูมได้ 10 เท่า แต่ว่าถ้าเป็น 60 frame rate ตัวของ Ultra Wide จะหายไปไม่สามารถใช้ได้นะครับ แล้วก็ยังมีถ่ายเอกสารนะครับ HD ฟังก์ชันอื่นๆ ค่อนข้างเยอะนะครับ ถ่าย Super Moon ได้ด้วย แล้วก็ยังสามารถถ่ายโหมดคนนะครับ ฟิลเตอร์มีให้เลือกค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็มีโหมดของ Snapshot ถ่ายเร็วนะครับ ก็มีมาให้เหมือนกันนะฮะ ก็ฟังก์ชันกล้องก็จะง่ายๆแบบนี้นะครับ แล้วก็ที่สำคัญรองรับการถ่ายนะครับ อยู่ที่สูงสุดก็คือ 4K 60 เลยนะครับ สามารถที่จะทำได้ทั้งกล้องหลังนะครับ แล้วกล้องหน้านั้นก็สามารถที่จะทำได้เช่นเดียวกันนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูเกี่ยวกับเรื่องของตัวอย่างภาพกันดีกว่าครับว่ามันจะเป็นอย่างไร อันนี้นะครับจะเป็นการถ่ายวิดีโอนะครับ จากซูมตรงนี้นะครับ 0.6 ไปถึง 10 นะครับ 0.6 ครับ 1 ครับ 2 ครับ แล้วก็เราจะลากไปที่ 10 เนี่ยจะเห็นว่าเราจะเห็นวิวของบางกระเจ้าได้ค่อนข้างจะชัดเจน แต่ว่ามันจะมีเสียงลมด้วยนะครับ iQOO Neo 10 นะครับ จะถ่ายวิดีโอได้สูงสุดอยู่ที่ 4K นะครับสำหรับกล้องหน้า แต่ว่าตอนนี้นะครับก็เป็นวิวของสภาพในแสงปกตินะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ แต่ว่าถ้ามีเสียงลมเนื่องจากตัวนี้ไม่มีระบบตัดลมนะครับ เสียงลมก็จะเข้าแบบนี้
มาดูในเรื่องของสเปคกันนะครับ ก็จะมาพร้อมกับขุมพลังเป็น Qualcomm Snapdragon 8s Gen 4 แล้วก็การ์ดจอ Adreno 825 มาพร้อมกับ RAM นะครับ มี RAM 12 GB คู่กับความจำ256 แล้วก็ 16 GB คู่กับความจำ512 การเชื่อมต่อรองรับ 5G Wi-Fi 7 Bluetooth 5.4 GPS แล้วก็มีพอร์ตเป็นแบบ USB Type C ทางด้านล่าง แบตเตอรี่ขนาด 7,000 มิลลิแอมป์ครับ รองรับการชาร์จไฟสูงสุดแบบสายเท่านั้น 120 วัตต์
ประสิทธิภาพนะครับก็เริ่มต้นจาก AnTuTu ครับทำได้ที่ 1,954,584 คะแนน Geekbench 6 นะครับวันนี้ทดสอบแบบ normal mode นะครับอยู่ที่ 2,050 คะแนน แล้วก็ทำได้ที่ Geekbench 6 นะครับทำได้ Single Core 2,050 แล้วก็ Multi Core ทำได้ที่ 6,392 3D Mark นะครับก็จะเป็นในลักษณะแบบนี้สำหรับใครอยากดูส่วนของที่เป็น performance mode จริงๆ เดี๋ยวเราให้ดูภายหลัง แต่ว่าตอนนี้เราดูแบบปกติไปก่อนนะครับ อย่างเช่น Wireless Extreme ตัวนี้นะครับก็อยู่ที่ 2,205 นะครับ คะแนนก็ถือว่าไม่ได้กิ้วลิขี้เหร่อะไรเลย ถือว่าค่อนข้างจะใช้ได้ด้วยซ้ำไปครับ Speed Test นะครับในเรื่องของอินเทอร์เน็ตครับ ก็พูดเลยครับว่าตัวนี้รองรับ Wi-Fi 7 เลยนะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างดีนะครับ ดังนั้นเวลาที่เราเชื่อมต่อเนี่ย มันก็จะได้อยู่ประมาณแบบนี้ ขึ้นอยู่กับอุปกรณ์ว่ามีการใช้งานเยอะแค่ไหนด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ทั้งขาดาวน์โหลดและอัปโหลดนั้นอ่ะ ผมให้ว่า ถ้าได้เครือข่ายดีก็มีค่า ping แล้วก็ค่าต่างๆนั้นอ่ะน้อยทำให้สามารถเชื่อมต่อได้รวดเร็วครับ สำหรับฟีเจอร์การเล่นเกมปัดทางด้านข้างซ้ายแบบนี้นะครับ ก็จะมีโหมดนี่ประสิทธิภาพนะครับ ก็สามารถที่ดูได้แบบนี้มี Monster Mode นะครับ เพิ่มความรวดเร็วในการใช้งานได้ สามารถปรับเรื่องของ Refresh Rate อัจฉริยะได้ด้วยนะครับ สามารถปรับในเรื่องของความหน่วงว่าจะเป็นแบบไหน เครือข่ายแบบไหนได้ด้วยนะครับ เครื่องมือนะครับก็แยกออกมาเป็นชิ้นแบบนี้นะครับ ก็จะเป็นในเรื่องของระบบการสั่นโหมด e-sport นะครับ ก็คือกดปุ๊บเนี่ยจะมีการ บล็อกไม่ให้มีการโทรเข้านะครับ ป้องกันมือนะครับ แล้วก็เป็นการแจ้งเตือน สามารถกดปิดได้จากตรงนี้ เพิ่มความละเอียดสูงในการเล่นเกมนะครับแล้วรวมถึงสามารถที่จะควบคุมการเคลื่อนไหว ควบคุมอะไรต่างๆได้นะครับ สามารถเลือกเอฟเฟกต์ของเสียงได้ด้วยนะครับ แบบนี้แล้วก็ล็อกความสว่างหน้าจอรวมถึงสามารถทำบายพาสแบตเตอรี่หมายความว่าอะไรหมายความว่าถ้าเวลาที่เราคุณเสียบนะครับ คุณกลัวแบตเตอรี่โทรศัพท์หมดว่าเอ้ย ฉันเล่นนานอ่ะ ฉันอยากจะเสียบชาร์จไว้ คุณสามารถเสียบปุ๊บแล้วก็กดปุ่มตรงนี้นะครับ แล้วเครื่องมันก็จะจ่ายไฟเข้าโดยตรง โดยที่แบตเตอรี่นั้นก็จะไม่มีการชาร์จกลับเข้าไป แต่แนะนำว่าให้ทำตอนที่แบตเตอรี่สูงเกิน 30% ไปแล้วนะครับ เพราะว่าในส่วนนี้ถ้าถามว่าแบตเตอรี่ไม่สูงก็มันอาจจะทำให้ เวลาที่คุณเล่นแล้วคุณต้องการไปไหนต่อเนี่ยอาจจะไม่เพียงพอต่อการใช้งานก็ได้นะครับ ก็ประมาณนี้นะฮะเดี๋ยวเราถอดออกก่อนเพราะว่าเราไม่จำเป็นจะต้องใช้ฟีเจอร์นี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูเกี่ยวกับการเล่นเกมกันว่าในเกมที่ผมจะเล่นนั้นจะเป็นอย่างไรกันนะครับ สำหรับในเกมนี้นะครับก็คือเกม R29 Unite เนี่ยมือถือตัวนี้สามารถตั้งได้แบบนี้เลย คือความละเอียดสูงแล้วก็ refresh rate อยู่ที่ 90 เลยครับ เอาละครับตอนนี้เรามาดูเรื่องของความว่องไวของ gesture กันนะครับว่าเป็นอย่างไรสำหรับมือถือตัวนี้นะฮะก็คือมือถือ iqoo neo 10 นะครับก็จะเป็นลักษณะแบบนี้อ่ะ ตอนนี้นะครับสิ่งที่เราสามารถจะบอกคุณได้นะครับนั่นก็คือเรื่องของพลังนะครับ เครื่องค่อนข้างแรงและลื่นนะฮะ นี่สามารถที่จะควบคุม control ได้ง่ายนะฮะ เนี่ย ผมสามารถที่จะเลี้ยวได้ค่อนข้างลึกมากเลยนะครับ แต่ว่าตัว refresh rate นั้นนะผมจะเห็นมากกว่าหน้าจอด้านบน เพราะว่าตัวกล้องนะครับ สามารถเห็นได้แค่ 60 นะครับ ไม่สามารถที่จะเห็นได้มากกว่านี้นะครับ ก็เลยทำให้มันอาจจะยากในการแยกแยะระหว่าง 90 กับ 60 นะครับ แต่ว่าอย่างไรก็ตามมันคือมือถือเล่นเกมครับ มันก็เลยลื่นเป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้วนะฮะ เดี๋ยวไปดูเกี่ยวกับในเรื่องต่อไปกันนะครับ ว่ามือถือตัวนี้นั้นจะมีอะไรที่เรียกว่าเด็ดและน่าสนใจกันบ้างครับ
Pay attention to steering control and keep the body stable.
สำหรับในเรื่องของแบตเตอรี่นะครับ ก็อย่างที่ได้รู้กันตรงสเปคไปแล้วว่ามีขนาดเท่าไหร่นะครับ ตรงนี้นะครับก็จะมีในเรื่องของโหมดการทำงานนะครับ ว่าสามารถที่จะสลับเป็นโหมดอะไรก็ได้ ตั้งแต่ประหยัดพลังงานสมดุลแล้วก็ Monster นะครับเราจะมีการตั้งค่าประหยัดพลังงานได้นะครับรวมถึงสามารถประหยัดพลังงานสูงสุด ดูระดับแบตเตอรี่ สุขภาพในการชาร์จ แล้วก็สามารถตั้งชาร์จตัวได้ แล้วก็รวมถึงแสดงรูปแบบเปอร์เซ็นต์อะไรเงี้ยต่างๆ แล้วก็ สามารถที่จะปรับโหมดในการที่จะทำงาน ในเรื่องของการชาร์จ ระหว่างคุณนอนหลับได้ รวมถึง อันนี้ก็คือรูปแบบของการใช้งาน ซึ่งรูปแบบการใช้งานนะครับ เรามีการชาร์จกลับไปบ้างนิดๆหน่อยๆนะครับ ตอนนี้พบว่าแบตเตอรี่เหลืออยู่ 16% เราเปิดหน้าจอไปทั้งหมด 5 ชั่วโมง 54 นาที จากการทำงานอะไรต่างๆ ที่ค่อนข้างที่จะเน้นสเปคเยอะพอสมควรครับ ก็เรียกว่า ถ้าไม่มีการชาร์จระหว่างวัน มันก็เอาตัวรอดยากอยู่ แต่ถ้าสมมุติว่าคุณใช้งานแบบปกติกับแบตเตอรี่ขนาดเท่านี้ ผมคิดว่ายังไงก็รอดตายระหว่างวันอย่างแน่นอนครับ PC Mark ของ iQOO Neo 10 นะครับทำได้ที่ 10 ชั่วโมง 55 นาทีครับ ส่วนในเรื่องของระบบชาร์จไฟนะครับ จะรองรับสูงสุด 120 วัตต์ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเป็นอย่างไรกันนะครับ ก็กับที่ชาร์จติดกล่องทั้งหมดนะครับ 3 2 1 เสียบปุ๊บ นี่ครับ ตอนนี้นะครับ ไฟอาจจะไม่ได้ขึ้นกำลังสูงสุดนะครับ แต่ถ้ามันขึ้นแบบนี้นะฮะ เดี๋ยวเราเสียบใหม่ให้ดูกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ต้องเป็นหน้า lock screen เท่านั้นถึงจะเห็นนะครับ ก็คืออย่างนี้ ถ้าเข้าแบบ super charge ถ้าเข้าแบบ fast charge แบบนี้แสดงว่ามันได้กำลังสูงสุดแล้วนะครับ ทีนี้เราก็ปล่อยให้เครื่องมันชาร์จไปนะครับ เนี่ยมันก็จะขึ้นแบบนี้นะครับ โอ้กำลังได้มันแค่นี้ถือว่าค่อนข้างเยอะแล้วนะครับ นี่ ทีนี้นะครับเรามาดูในส่วนของตรงนี้ก็คือแบตเตอรี่ทั่วไปนะครับ สังเกตว่ามันจะใช้เวลาแค่ 14 นาทีในการทำให้ไฟเต็มนะครับ ถือว่าเร็วมากๆเลยทีเดียวครับ จบลงไปแล้วนะครับสำหรับ iQOO Neo 10 นะครับ ที่จริงไม่ได้มาแทน Z Series นะครับ แต่เป็นการเปิด section ใหม่ในราคาอยู่ในช่วง 15,900 จนถึง 17,900 นะครับ ตัวนี้เป็นตัวเปสเปคนะครับ ก็คือ RAM 12 256 พูดเลยนะครับว่าจากการที่เราได้ทดลองมาก็ถือว่าค่อนข้างน่าประทับใจนะครับ โดยเฉพาะเรื่องของแบตเตอรี่ ถ้าไม่ได้เล่นเกมอะไรเยอะนี่คืออึดมากๆเลยทีเดียวนะครับ คือสามารถใช้งานได้ข้ามวันได้อย่างสบายกับ 7,000 มิลลิแอมป์ครับ แต่ถ้าเป็นสายที่แบบเฮ้ยต้องการเล่นเกมอะไรเงี้ย มันก็มีระบบชาร์จที่เร็วนะครับ อยู่ที่ 120 วัตต์ แต่ถ้าสมมุติว่าจำเป็นจะต้องใช้เล่นเกมตอนที่ต้องชาร์จ มีระบบ bypass ด้วยนะครับ และเทคโนโลยีต่างๆ ที่ออกแบบเพื่อการเล่นเกมทำให้มือถือตัวนี้เรียกว่าน่าสนใจมากๆนะครับ ในงบประมาณแค่นี้สำหรับคนที่ เป็นเกมเมอร์มือใหม่หรือว่าเป็น Gen Z ที่อยากได้มือถือดีๆสักเครื่องนึง ถ่ายภาพก็สวยใช้ได้ แล้วก็ในเรื่องของสเปคถือว่า ผมว่าดีนะครับ ก็สามารถหาซื้อได้แล้วนะครับทำตัวแทนจำหน่ายของ iQOO ร้าน vivo Shop และก็ออนไลน์ทั่วประเทศ ผมได้แปะลิงก์ไว้ข้างล่างแล้ว อย่าลืมกดกันนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็จบลงเท่านี้พบกันใหม่กับคลิปหน้าจะเป็นเรื่องราวในนั้นเราติดตามชมในช่องนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ทางข้างล่างนี้ และใน facebook.com/biggliveblog ครับ